ตอนต้องตามหาเด็กผู้หญิงใจดีคนนั้น เน้นเน้น
ลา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 
ท่านแม่ครับสามโมงแล้วครับ
ถึงเวลาของว่างแล้วครับ
อ๋อถึงเวลาแล้วเหรอจ๊ะรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ๋อแย่แล้วเมื่อวานกินขนมแซมเบ้หมดไปแล้วทำยังไงดีล่ะไม่มีขนมเหลืออยู่เลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยจริงสินะไปซื้อเค้กมาเป็นของว่างดีไหมล่ะจ๊ะ
อ้าวผมจะไปซื้อให้นะครับ
งั้นไปด้วยคนไปด้วยคน
ถ้าอย่างนั้นก็วานหน่อยนะจ๊ะพอซื้อเสร็จแล้วรีบกลับบ้านเลยนะอีกสักพักเคนจังก็คงจะกลับมาแล้วล่ะจ้ะนะจ๊ะ
อ่ะ วางใจได้เลยนะครับ ผมไปเลยนะ
จ้าช่วยหน่อยนะจ๊ะ
เจ๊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  ว้าวขนมเค้กเยอะจังเลยอ่ะเอาชิ้นไหนดีอะฮะ นี่ช็อกโกแลตเค้ก
เอาเนี่ย
และชูครีม อ่ะเอาไม่ได้นะเจ๊เจ๊มารู้เงินที่มีอยู่ไม่พออ่ะ
ยินดีต้อนรับจ้าหนูน้อยซื้อกี่ชิ้นจ้า
เออผมกับท่านพี่กับเคนจังแล้วก็ท่านแม่นะครับ
ชิชิมารุอีกตัวหนึ่งนะอย่าลืม
อ่ะใช่ชิชิมารุด้วยทั้งหมดห้าชิ้น
ใช่ใช่ใช่ห้าชิ้น
ซื้อชีสเค้กไปกินไหมจ้าหนู
ชอบชีสเค้กที่สุดเลยครับตกลงครับเอาชีสเค้ก
ผมก็เอาชีสเค้กด้วย
จ้าจ้ารอสักครู่นะจ๊ะจะเอาใส่กล่องให้จ้า
โอ้ยโอ้ย
เอาเลยจ้า ปิดกล่อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หนึ่งพันเยนนะจ๊ะ
อ๋อหนึ่งพันเยนเหรอครับฮะ
เป็นไรเหรอยินจัง
เออเก็บไว้ตรงนี้นี่นะ
หาเงินไม่เจอเหรอ
เออเออไหนอะไม่มีไม่มีเลย เออตรงนี้ก็ไม่มีเลยอะ
บอกเอาแกหมดเลย
ไม่มี
บอก นึกออกแล้ว
ที่จะมารู้รู้งั้นเหรอ
หล่นหายไปแน่ๆเลยอะอย่างเงี้ย
นี่หนูจ๋าเดินย้อนกลับไปทางเดิมดูสิจ๊ะอาจจะหาเจอก็ได้นะ
โอ้ยไม่มีเลยไม่เจอเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีอะหาไม่เจอไม่มีอยู่ไหน
ไม่มีเลยมีใครเก็บเงินไปแล้วหรือมั้งถึงไม่เจอ เดินหาสองรอบแล้วนะฉันถูกทุกคนดุแน่ๆเลยอ่ะชิชิมารุ
แม่เนี่ยจะไม่เชื่อใจชินจังอีกต่อไปแล้วนะจ๊ะ
ทำไมไม่ระวังให้ดีเล่าแย่จัง
ประมาทมากเลยใช้ไม่ได้เลย
อย่าให้ชินจังอย่าร้องไห้นะอย่าอย่าโอ้โอ้
เป็นอะไรจ๊ะนี่น้องหนูเด็กดีหยุดร้องไห้แล้วบอกพี่หน่อยว่าเป็นอะไร อย่าร้องนะเด็กผู้ชายจะต้องเข้มแข็งนะหยุดร้องเถอะจ้ะ
อย่าร้องเลยชินจังอย่านะ ทรมานเหลือเกิน
ค่ะขอบคุณนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเยนค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ อ่ะหนูน้อยไม่ต้องร้องแล้วนะ
อืม อ่า
ถือกลับบ้านดีๆด้วยนะจ๊ะ
ฮะให้ฟรีเหรอทำไมล่ะครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะฉันอยากทานเค้กเลยมาซื้อนะจ๊ะแล้วก็ซื้อให้เธอด้วยนะอ่ะเอาไปสิ
อ๋อแต่ว่ากล่องเค้กของผมมันใหญ่มากเลยนะครับ
โอ้ยกล่องใหญ่ดีแล้วชินจัง
ฮะอะไรเหรอชิชิมารุ
หนูน้อยพี่ไปแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวสิครับพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ช่างเถอะจ้าบ๊ายบาย
บอกบอกอืม
อ่ะถือให้หน่อยนะ
อ่ะ งะ เงอ นี่ชินจังทำอะไรเหรอ
เป็นความลับอ่ะฉันใช้วิชานินจา
วิชาอะไรนะ
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วขอรับ
เอ๊ะ อ๋อ
เหรอ อ๋อ
ผมขอแล้วนะผมขอ
นี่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 นินจา วิชานินจาสะกดร่าง นี่นี่ ไม่ได้ขอรับต้องหาเจ้าของ
อ๋ออยู่หน้าประตูเลยจ๊ะโอ้ยแย่แล้วล่ะ
โอ้ยแบบเนี้ยชินจังอะไม่รอบคอบเลยนะเนี่ย
นินทาใครอยู่ล่ะครับ
เออเอออุ๊บ
เฮ้ยอยู่พร้อมหน้ากันแล้วกินเค้กท่านนะกินเค้กค่ะ
อ้าวแล้วนี่มันเงินของใครล่ะเนี่ย
อะอะ
ชินโซไม่มีเงินแล้วเอาเค้กมาจากที่ไหนฮะบอกสิ
ก็ซื้อมาได้สิเนอะชิชิมารุ
อ๋ออ๋อใช่ก็ซื้อมาไงเล่า
เน้นเน้นน่าสงสัยสายตามีพิรุธ
ชินชิน
ม็อกม็อกอืม
วิชาเรียกความทรงจำ
เออ คือว่าชินจังไม่รู้ว่าทำเงินหล่นหายที่ไหน
แล้วก็บังเอิญไปเจอกับพี่สาวใจดีก็ซื้อเค้กกล่องนี้ให้นะครับ
อืมเรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง ย่า
ขอโทษนะครับท่านพี่ผมไม่ดีเองล่ะจะเอาเงินไปคืนให้เขากันแล้วกันนะครับ
แล้วรู้เหรอจ๊ะว่าพี่สาวคนนั้นน่ะอยู่ที่ไหนน่ะฮะ
<laughs> ไม่รู้จักทั้งชื่อแล้วก็บ้านของเขาเลยนะครับ
แล้วจะตามหาก็เจอได้ยังไงล่ะขอรับ
รู้แล้วขอรับคือว่าตอนนั้นน่ะชินจังคว้างอะไรก็ไม่รู้ติดตะกร้าเข้าไปด้วยล่ะ
ต้องขอบใจนะจ๊ะที่ช่วยเหลือพวกเรานะจ๊ะ
โชคดีนะชินจังที่เงินไม่ได้หายไปนะ
พี่สาวครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะราตรีสวัสดิ์จ้าไปไปเถอะลูกไป
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ชินจังน่ะเก่งมากเลยสมกับเป็นน้องของฮัตโตริคุงเลย
ชินจังฉลาดมากเลยล่ะวันนี้
เป็นนินจาจะต้องเก่งอะนะ ชินชิน
นินนินต้องเป็นนินจาที่เก่งได้แน่นิน